คันนี้ลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปี รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ ทางศูนย์บริการปฏิเสธการเคลมได้นะครับ เนื่องจากว่าเข้าเช็คระยะไม่ครบตามที่กำหนดในระยะรับประกันนั่นเอง สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมมีรถคันหนึ่งกับ present ครับ ก็คือตัว Smart Cab เป็นรุ่น Entry ยกสูง prerunner นะครับ คันนี้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ สีบรอนซ์เงิน ปกติถ้าเกิดเป็นสีขาวราคาจะถูกกว่านี้ เจ็ดพัน บาท ก็คือ เจ็ดแสนถ้วนนั่นเองนะครับสำหรับตัว Smart Cab prerunner Entry นะครับ เคยมีรีวิวในช่องไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาชี้จุดเด่นของรถคันนี้ให้ฟังนะครับ ก็คือ สังเกตจากภายนอกเห็นชัดเจนครับว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น Entry นะ Entry ตัวเริ่มต้นเนี่ย ไฟหน้าเขาจะเป็นฮาโลเจน ไม่ใช่หลอด แอล อี ดี เส้นๆขาวๆนะครับ อันนี้หนึ่งจุดแล้ว แล้วก็ไฟตัดหมอกหน้าเขาจะไม่มีนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มนะครับ สั่งติดตั้งเพิ่มได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะเป็นสีเมทัลลิกเทาดำนะครับ ออกเงาเงาหน่อยไม่ใช่ด้านนะ เป็นสีเงานะครับ แต่ว่าเป็นเทาดำนะครับ เมทัลลิกแบบนี้นะ อ่ะด้านนี้ครับเชิญครับ ล้อแม็กนะครับจะเป็น แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ แม็กขอบสิบเจ็ดนี้เป็นแม็กดำเงานะครับ ขนาดเท่าไหร่มามาดูกัน นี่ครับ ขนาดของยาง นะครับ เป็นซีรีส์สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็คือแม็กขอบสิบเจ็ดนั่นเอง แก้มยางคือส่วนของความหนาของแก้มยางตรงนี้ หกห้า นะครับ แล้วก็หน้ายาง สองหกห้า ก็คือความกว้างของหน้ายางนะครับ ตรงนี้ สองหกห้า นะครับ รุ่น Entry เนี่ย ถ้าเป็นยกสูงนะครับ จะมีกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็ตกแต่งโครเมียมมาให้แล้วนะครับ สวยงามเลยนะ มือจับนะครับ กริปมือจับจะเป็นโครเมียมแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะมี ช่องเสียบกุญแจนะครับ เราสามารถใช้กุญแจรถของเราเนี่ย เสียบเข้าไปเพื่อบิด on off airbag ลูกนี้ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิด มีผู้หญิงท้องหรือเด็กอ่อนนั่งที่นั่งข้างคนขับเนี่ย airbag จะทำอันตราย กับเขามากกว่าจะให้ความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดมีผู้หญิงท้องหรือเด็กอ่อนนั่งคาร์ซีทอยู่ให้บิดปิดได้เลยนะครับ ปกติก็เปิดตลอดเวลานะครับ สำหรับห้องแคปนะครับของ revo เนี่ยมีจุดเด่นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ผู้ที่นั่งในห้องแคปแถวสองเนี่ยสามารถเปิดปิดห้องแคปขึ้นลงได้ด้วยตัวเอง คนที่อยู่ด้านนอกเนี่ยสามารถเปิดให้ก็ได้นะครับนี่ หรือคนที่อยู่ด้านในจะเปิดลงเองก็ได้นะครับ ผมสาธิตให้ดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยเราสามารถเปิดลงเองได้นะครับเนี่ยครับเราสามารถเปิดขึ้นลงเองได้ง่ายๆนะครับด้วยตัวเราเองนะครับไม่ต้องรอให้คนที่ลงมาแล้วเปิดให้นะครับสำหรับรุ่น revo prerunner ยกสูงนะครับ โป่งล้อจะเป็นโป่งใหญ่แบบนี้นะครับ เหมือนกับรุ่น Z Edition เลยนะครับ ของ revo จะมีแต่โป่งใหญ่แล้วนะครับโป่งใหญ่มากับรถนะครับบันไดข้างมากับรถนะครับ และก็ตัวนี้ครับนี่ กันชนหลังมากับรถนะครับ ก็เรียกว่าครบนะ ผ่อนแรงฝาท้ายนะครับสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยเราใช้ มือเดียวนะครับนิ้วหรือสองนิ้วเปิดเบาๆเลยฝาท้ายของ revo นะครับเบาๆเลยเนี่ย ผ่อนแรงฝาท้ายอยู่ตรงนี้ เราติดตั้งเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องเสียบ นะครับเพื่อเอายางอะไหล่ ลงมานะครับต้องใช้เครื่องมือที่อยู่ใน ห้องโดยสารนั่นเองเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนยางอะไหล่ลงมานะครับ ด้านนี้ครับเชิญครับด้านนี้ไฟท้ายครับ รุ่นยกสูงทุกรุ่นเนี่ยจะได้ไฟท้ายแบบนี้ครับเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี นะเป็นเลขสามนะครับ สวยๆเลยเดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นไงครับสวยไหมนี่ ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งสวยนะจุดเด่นนะครับของหลอด แอล อี ดี ไฟท้ายของ revo เนี่ย มันจะสว่างชัดเจนสวยงามตลอดเส้นเลยนะ ตลอดเส้นนะครับไม่เหมือนไฟ ตามท้องตลาดที่ทำเลียนแบบกำลังไฟมันจะน้อยกลางวันมันจะไม่ค่อยสว่างสังเกตดูตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะ แต่มันจะชัดมากนะครับสว่างมากสวยงามด้านนี้ครับก็จะเป็นตำแหน่งเลขตัวถังของ
นะครับ
รถยนต์ของ revo นะครับก็คือชัสซีล้อหลังฝั่งคนขับนะครับ สำคัญ อย่างไรนะครับเรื่องแรกก็คือเวลาแจ้งประกัน เราต้องรู้ตำแหน่งนะครับเพื่อแจ้งให้กับพนักงานเขาลอกลายเพื่อทำเคลมประกันได้นะครับ สองก็คือรถที่ประมาณเจ็ดปีขึ้นไปเนี่ยต้องตรวจสภาพก่อนที่จะต่อทะเบียนรถประจำปี ต้องใช้เลขตัวถังตรงนี้ในการลอกลายนะครับเพื่อแนบเรื่องต่อภาษีนั่นเองนะครับผม รถยกสูงนะครับสังเกตดูที่ล้อนะครับ น็อตล้อจะมีทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยจะมีห้าตัวแค่นั้นนะครับ สำหรับส่วนประกอบในห้องเครื่องยนต์นะครับสิ่งที่เราสามารถดูแลเองได้เนี่ยเรื่องแรกคือจะเป็นเรื่องของหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเนี่ยปกติเวลาดับเครื่องแล้วนะครับสังเกตดูระดับน้ำเนี่ย สีชมพู นะครับมันจะไม่ต่ำกว่าขีด L เห็นไหมครับ มันจะไม่ไม่ต่ำกว่าขีด L ตัวนี้เรียกว่า long life coolant นะครับหรือสารหล่อเย็นนั่นเองนะครับ ไม่แนะนำให้เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับในกรณีที่ไม่ฉุกเฉินนะครับเพราะว่าในระยะยาวเนี่ยการใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้หม้อน้ำอายุการใช้งานสั้นลงนั่นเองนะครับ แต่ในระยะสั้นอย่างเช่นกรณีฉุกเฉินเนี่ยหม้อน้ำรั่ว น้ำมันพร่องไปเยอะอย่างเงี้ยเราเติมน้ำเปล่าลงไปก็ได้ครับในกรณีฉุกเฉินนะอยู่ต่างจังหวัดต้องเดินทางไกลนะครับเติมน้ำเปล่าได้แล้วค่อยมาถ่ายเอา สารหล่อเย็นทีหลังก็ได้นะครับผม ถ้าลูกค้าต้องการเติมนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศเลยนะครับกระปุกหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ โดยปกติแล้ว สารหล่อเย็นตรงนี้นะครับตั้งแต่ขายมานะผมยังไม่เคยเห็นว่ามันพร่องมันหายไปไหนเลยเพราะว่าหม้อน้ำของโตโยต้าเนี่ยทนมากแล้วก็เป็นระบบปิดนั่นเองเปลี่ยนถ่ายครั้งแรกนะครับตอน หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรหลังจากนั้นทุก แปดหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับถ้าลูกค้านำรถเข้าเช็คระยะทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับกรณีใช้รถเยอะหรือทุกหกเดือนกรณีใช้รถน้อยพนักงานจะคอยแจ้งเตือนว่าอะไรควรเปลี่ยนถ่ายบ้างนะครับ ย้ำเรื่องของการรับประกันนะครับลูกค้าต้องนำรถเข้าเช็คระยะทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลหรือทุกหกเดือนนะครับเนื่องจากว่า revo ตอนนี้ทุกคันนะครับมีการรับประกันสินค้าห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนั่นเองถ้าลูกค้าไม่นำรถเข้าเช็คระยะตามที่กำหนดนะครับลูกค้าจะไม่ได้การรับประกันคุณภาพสินค้านะครับทางโชว์รูมทางศูนย์บริการมีสิทธิ์ปฏิเสธการเคลมได้นะครับผมมีลูกค้าท่านหนึ่งเข้าศูนย์ไม่ครบระยะนะครับแล้วก็มีการนำรถเข้าเช็คระยะข้างนอกด้วยอู่ข้างนอกนะครับ เขาเรียกปั๊มหม้อน้ำมีปัญหานะครับเอ่อเสียต้องเปลี่ยนพอมาแจ้งเคลม กับทางศูนย์บริการทางศูนย์บริการปฏิเสธการเคลมได้นะครับเนื่องจากว่าเข้าเช็คระยะไม่ครบตามที่กำหนดในระยะรับประกันนั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับสำคัญมาก revo จะมีฟรีค่าแรงให้ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับส่วนระยะฟรีค่าแรงนะครับค่าแรงครั้งหนึ่งเนี่ยก็หลายตังค์อยู่นะใช้ให้ครบเข้าให้ครบนะครับถ้าเกิดลูกค้าเข้าเช็คระยะทุกหกเดือนหรือทุก หนึ่งหมื่น กิโลเนี่ยเราก็จะได้ฟรีค่าแรงครบทุกระยะนั่นเองนี้เป็นน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกก็ระยะเปลี่ยนถ่ายอยู่ที่ประมาณ
ด้านนะครับ
สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับเราก็จะมี น้ำมัน power นะครับตรงนี้ระยะเปลี่ยนถ่ายอยู่ที่ สี่หมื่น กิโลเมตรเหมือนกันนะครับน้ำมันเครื่อง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับหรือทุกหกเดือนนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นก้านวัดน้ำมันเครื่องเอาไว้ชักออกมาดูว่าน้ำมันเครื่องใสไหม แล้วก็ปริมาณของน้ำมันเครื่องเนี่ยมันมีการพร่องไปไหมเนี่ยวิธีการก็คือดึงขึ้นมาก่อนหนึ่งรอบ แล้วเช็ดให้แห้งนะครับ เช็ดให้แห้งเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปอีกหนึ่งรอบ เสียบเสร็จปุ๊บดึงขึ้นมา แล้วดูระดับน้ำมันครับว่าอยู่ระหว่างสองขีดนี้หรือเปล่าเห็นไหมเนี่ยสองขีดนี้เห็นไหม มันจะมีสองขีดนี้อยู่ ถ้าน้ำมันอยู่ระหว่างสองขีดนี้ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อยู่นะครับ มาถึงตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นน้ำปัดน้ำฝนนะครับ น้ำปัดน้ำฝนตัวนี้เนี่ยใช้น้ำสะอาดอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องผสมสบู่หรือแชมพู ถ้าจะผสมก็เป็น น้ำยาล้างกระจก น้ำยาเช็ดกระจกสีฟ้าใสๆได้ครับตัวนี้นะครับ แต่จริงๆใช้แค่น้ำเปล่าน้ำสะอาดอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ แต่ละท่านเนี่ย มีการขับขี่และการใช้งานที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ของรถยนต์ของแต่ละท่านเนี่ยจะมีอายุยาวนานไม่เท่ากันนั่นเอง อย่างผมเนี่ยนะครับผมใช้แบตเตอรี่ลูกหนึ่งเนี่ยได้แค่ประมาณ สอง ปีกับอีก สาม เดือนเป็นต้นนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเนี่ยจะเจออาการสตาร์ทไม่ติดตอนเช้านั่นเอง มันจะแบบลำบากเรานะครับ ตัวเนี้ยผมก็เลยตัดใจไปเลย สอง ปี สาม เดือนผมเปลี่ยนเลยนะครับ ลูกหนึ่ง สองพัน กว่าบาทนะครับ เราสามารถใช้เหรียญบาทนะครับ หรือว่าไขควง เปิด ช่องขึ้นมาเพื่อตรวจสอบว่าน้ำกลั่นยังมีท่วมแผ่นโลหะอยู่ไหม จริงๆ ปีแรกเนี่ยเราสามารถใช้งานได้เลยนะ ปีแรกใช้ไปเลยนะครับ แต่ปีที่สองเมื่อไหร่เนี่ยพยายามหมั่นตรวจเช็คหน่อยก่อนเดินทางไกลนั่นเองนะครับ โอเค ห้องเครื่องประมาณนี้ หลังจากดูภายนอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ดูห้องเครื่องไปแล้ว เราก็จะมาดูภายในกันนะครับ แต่ก่อนเข้าภายในเนี่ยผมขอแนะนำ กุญแจของ revo ก่อนนะครับ กุญแจของ revo เกรด Entry นี้นะครับ จะเป็นแบบ Jackknife Key นะครับ ก็คือ เป็นมีดพับ สามารถพับได้แล้วก็กางได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ประกอบด้วยปุ่มล็อกนะครับ และปลดล็อกนะครับ มี สอง ปุ่มนั่นเอง และเป็นกุญแจฝังชิปแบบ Immobilizer นะครับ ลูกค้าอุ่นใจได้เลยครับ เพราะว่าระบบ Immobilizer เนี่ยเป็นระบบการขโมยที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ ขโมยงัดสายไฟจากใต้คอพวงมาลัยมาต่อตรงเนี่ย ต่อตรงไม่ติดนะนะครับ ไม่เหมือนในหนังฮอลลีวูดนะครับ ต่อตรงไม่ติด ขโมยต้องได้กุญแจจากโชว์รูมของเราเนี่ยสาม สามดอกที่ให้ลูกค้าไปเท่านั้นถึงจะสตาร์ทติดนะครับ เพราะว่าเราเป็นกุญแจแบบฝังชิปนั่นเอง Immobilizer แต่ข้อควรระวังคือ เอ่อเวลากุญแจหายนะครับ หายได้แค่ดอกเดียวนะ ดอกเนี้ยถ้าหายหนึ่งดอก เราก็จะมีชุดสำรองอยู่ที่บ้านถูกต้องไหมครับ ให้เอาชุดสำรองที่บ้านเนี่ย มาทำกุญแจใหม่ได้เลย ดอกนึงเนี่ยสองพันกว่าบาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดหายหมดเลย ทั้งกุญแจหลัก ทั้งกุญแจสำรองนะครับ ต้องใช้เงินเยอะกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าทำกุญแจหายทั้งชุดนะครับ ถ้าจะทำหายทำหายแค่ดอกเดียวพอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับ ก็สำหรับอุปกรณ์พื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วกันนะ อย่างเช่น ปุ่มควบคุมกระจก หน้าต่างไฟฟ้าอย่างเงี้ยเป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ ปุ่มปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าพื้นฐานตรงนี้ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ก้านเปิดปิดไฟหน้าเนี่ย เป็นเบสิกพื้นฐานทั่วๆไปนะครับ รวมถึงก้านปัดน้ำฝนก็ใช้เหมือนรถยนต์ทั่วๆไปนะครับ เราจะมาพูดถึงฟังก์ชัน บางตัวที่ไม่มีในรถรุ่นอื่นแล้วกันนะ โอเค เอาตัวแรกก่อน ตัวแรกก็คือจะเป็น ไล่ฝ้าหน้านะครับไล่ฝ้าหน้าตัวนี้ เห็นไหมครับตรงนี้นะ ลูกบิดซ้ายสุดเนี่ยเราบิดมาให้สุดครับ บิดมาฝั่งนี้ให้สุด ก็จะเป็นไล่ฝ้าหน้านะครับจะมีแอร์ออกด้านหน้าตรงนี้นะครับเพื่อไล่ฝ้าที่ควบแน่นอยู่ ที่กระจกด้านใน นั่นเอง เนื่องจากว่าเวลาขึ้นดอยขึ้นภูเนี่ยอากาศภายนอกจะเย็นกว่าอากาศภายในรถถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีละอองน้ำควบแน่นอยู่ด้านในของกระจกนะครับ ไล่ฝ้าด้วยแอร์ตัวนี้จะทำการไล่น้ำที่ควบแน่นอยู่กระจกบานหน้าบานหน้าเนี่ยให้หมดไปนะครับโดยที่เราไม่ต้องหยิบผ้าขึ้นมาถูขึ้นมาเช็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้การขับขี่ปลอดภัยแล้วก็สะดวกมากขึ้นเนื่องจากว่าเวลาขึ้นดอยขึ้นภูเนี่ยโค้งเยอะนะ นะครับแล้วถ้าเกิดเจอตอนกลางคืนด้วยเนี่ยยิ่งอันตรายใหญ่เลยก็สำคัญมากแล้วผมภูมิใจมากเลยคือ revo ใส่มาในทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นเนี่ยมีไล่ฝ้าหน้าหมดแล้วตั้งแต่ตัวกระสือถูกสุด ห้าแสน สี่แสน กว่าจนถึงตัวท็อปสุดเป็นล้านนะครับก็มีไล่ฝ้าหน้าเหมือนกัน ซึ่งปกติเมื่อก่อนเนี่ยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีฟังก์ชันแบบนี้ให้นะครับ revo เราใส่มาตั้งแต่โฉมแรกเลยนะครับ ตัวอื่นๆก็คือทิศทางแอร์ครับเหมือนรถทั่วๆไปไม่มีอะไรมากนะครับ ไล่ฝ้าหลังไล่ฝ้าด้วยความร้อนนะครับตัวนี้ก็เหมือนรถทั่วๆไปนะครับอากาศภายนอกภายในแนะนำนิดนึงครับสำหรับลูกค้าที่มองฟังก์ชันนี้ไร้ประโยชน์จริงๆแล้วฟังก์ชันนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับตัวช่องเปิดอากาศภายนอกภายในเนี่ย เขาทำมาเพื่อเหตุผลเหตุผลหนึ่งครับคือเวลาลูกค้าขับรถทางไกลนะครับแล้วลูกค้าปิดกระจกทุกบาน นะครับเปิดแอร์เย็นๆนะครับ แล้วอยู่ดีๆเกิดมีอาการมึนๆง่วงๆขึ้นมา สันนิษฐานไว้ก่อนว่าตอนนั้นลูกค้ากำลังขาดออกซิเจนนะครับเนื่องจากว่าในรถมีคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปนะครับถ้าลูกค้าไม่ชอบเปิดกระจก ให้ลมพัดเข้ามาต้องการแอร์เย็นๆลูกค้าเปิดช่องนี้ก็พอครับเพื่อเป็นการเติมออกซิเจนภายในรถยนต์แล้วอาการง่วงอาการมึน ก็จะบรรเทาลงไปนั่นเองด้วยช่องตัวนี้ที่คนส่วนใหญ่มองว่าไร้ประโยชน์นะครับ เปิดอากาศภายนอกเข้ามาได้นะครับ ผมเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับว่าช่องนี้คือช่องเติมออกซิเจนภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับบนพวงมาลัยของ เกรด Entry prerunner นะครับก็จะประกอบด้วยฟังก์ชันควบคุมข้อมูลแสดงผลบนหน้าปัดนะครับเราสามารถปรับเป็นไมล์ดิจิตอลขึ้นเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ เราสามารถหาข้อมูลต่างๆนะครับอย่างเช่นความเร็วเฉลี่ย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับบนหน้าปัดได้เลยด้วยปุ่มพวกนี้นะครับเขาเรียกว่า multifunction นั่นเองนะครับ ฝั่งขวานี่ข้อมูลการขับขี่ใช่ไหมครับแต่ฝั่งซ้ายจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับเราสามารถปรับได้จากพวงมาลัยได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเอามือออกจากพวงมาลัยนะครับเวลาขับรถปลอดภัยกว่า สังเกตดูนะครับในเกรด Entry เนี่ยพวงมาลัยยังไม่ได้เป็นหุ้มหนังนะครับพวงมาลัยยังเป็นยูเรเทนอยู่แต่ถึงแม้เป็นยูเรเทนนะครับทรงของเขาก็สวยแล้วก็จับถนัดมือนะครับเคยมีลูกค้า เอฟ ซี นะครับถามเข้ามาว่าหน้าปัดของ revo สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหม เปลี่ยนเป็นไทยได้ครับมีฟังก์ชันอยู่นะครับ สามารถปรับเป็นไทยได้ด้วยนะครับ ไปที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็กดเข้าไป ปรับตั้งค่ามิเตอร์นะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีภาษาอยู่ตรงนี้ จะเอาภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ได้ครับ เราเลือกภาษาไทย โอเคแล้วออกมา ก็เป็นไทยแล้วนะครับ สำหรับเครื่องเสียงก็เช่นกันครับ ในรุ่นปัจจุบันนี้สามารถเลือกภาษาได้แล้วนะครับ เป็นภาษาไทย ดำเนินการครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ถามมาอีกเช่นกันครับ เครื่องเสียงของ revo สามารถปิดหน้าจอได้ไหม เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ย เวลาวิ่งทางไกลเนี่ย มันแสบตานะครับ ตรงนี้ครับ สามเหลี่ยมเล็กๆ ไม่รู้จะทำเล็กไปไหน คลิกหนึ่งที การแสดงผลครับ กด off เลย ปิดหน้าจอได้ ต้องการเปิดหน้าจอก็แค่กดปุ่มไหนก็ได้หนึ่งที นะครับ ปิดหน้าจอได้ ส่วนอื่นๆ ก็เหมือนกับเครื่องเสียงรถยนต์โตโยต้าทั่วๆไปนะครับ แต่ที่มีการ สอบถามมาเยอะก็คือการใช้งานแบบ Navigator นะครับ การใช้งาน Navigator นะครับ ผมย้ำก่อนว่า revo ในปัจจุบันนี้ มี Navigator ทุกคันนะครับ แต่มันต้องใช้อุปกรณ์เสริมครับก็คือสายโทรศัพท์สำหรับสายโทรศัพท์เนี่ยต้องเป็นสายที่มากับเครื่องด้วยนะ สายที่มากับมือถือนะครับ ถ้าไม่มี หรือหายไปแล้ว เดินไปร้านโทรศัพท์นะครับ บอกเขาว่าขอซื้อสาย Data เส้นหนึ่งนะครับ ก็สามารถใช้แทนสายแท้ได้นะครับ สังเกตดูนะ ถ้าเป็น iPhone เสียบปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาเลยนะฮะ Navigator เนี่ย เดี๋ยวทำให้ดู สำหรับ Android นะครับ Android ต้องโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Android Auto ตัวนี้เข้ามาในโทรศัพท์ นะครับ ถึงจะสามารถใช้ฟังก์ชัน Navigator ได้นะครับ เวลาเสียบแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งเลย ถ้ามีแอปตัวนี้นะ แต่ถ้าเป็น iPhone iPhone ไม่ต้องโหลดแอปอะไรเลย iPhone ใช้ Apple CarPlay ที่มากับเครื่องได้เลยนะครับ สำหรับโทรศัพท์ Android ใหม่ๆ บางรุ่นนะครับ ในปัจจุบันนี้ ก็จะมี Android Auto มากับเครื่องแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องโหลดนะครับ พอเราเสียบเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะเด้งขึ้นมาว่ายินยอมไหมกดยินยอมครับ โทรศัพท์เด้งแล้วนะ กดถัดไปครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับจะมี Navigator แสดงขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ การเชื่อมต่อนี้ต้องทำให้เสร็จก่อนที่จะปลดเบรกมือนะครับ ก่อนที่จะเอาเบรกมือลง ก่อนที่จะออกตัวก่อนที่รถจะวิ่ง ต้องเชื่อมต่อตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับ ถึงแม้รถจะวิ่งแล้วก็ตามหน้าจอจะไม่ดับนะครับ หน้าจอจะไม่ดับ แล้วก็วิธีการใช้งานหาเส้นทาง Navigator นี่ง่ายมากนะครับ เราใช้สั่งงานด้วยเสียงนะครับ สมมุติเราเสียบสายเชื่อมต่อเสร็จแล้วอ่ะเราขับรถไปได้เลยอ่ะขับขับรถอยู่ต้องการไปไหน กดตรงนี้ครับ ปุ่มไมโครโฟน ปุ่มไมโครโฟนตรงนี้กดหนึ่งที ขอเส้นทางไปเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองครับ
จากตำแหน่งที่คุณอยู่ไปถึงเซ็นทรัลพระรามสองใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์ ยี่สิบเอ็ด นาทีเมื่อการจราจรปานกลาง
เขาก็จะนำทางเราไป สิ่งที่เราต้องการไปนะครับนี่คือฟังก์ชันที่มีอยู่ใน revo ทุกรุ่นนะแล้วมีมาตั้งแต่ ปีที่แล้วอ่ะนะครับมีมีตั้งแต่โฉม สองพันยี่สิบ นะครับตัว Z Edition โป่งเล็กนั่นเองถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้อยากใช้ Navigator นะครับมีฟังก์ชันอื่นอีกนะกดปุ่มนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันโทรศัพท์นะครับเราสามารถใช้ รับสายวางสายผ่านหน้าจอได้เลยหรือผ่านพวงมาลัยก็ได้นะครับลักษณะการใช้โทรศัพท์เนี่ยจะเหมือนกับการเชื่อมต่อด้วยบลูทูธไร้สายนะครับก็ลูกค้าก็เลือกเอาวัสดุแบบใช้สายหรือว่าแบบไม่ใช้สายนั่นเองนะครับ ยังมีฟังก์ชันอื่นอีกครับอย่างเช่น สภาพภูมิอากาศนะครับ หรือว่าปฏิทินเตือนความจำนะครับแล้วก็อื่นๆนะฮะลองเล่นดูและใน revo ทุกรุ่นนะครับก็ยังมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ แอปที่ชื่อว่า T-Connect นะครับ T-Connect ตัวนี้ แอปตัวนี้สามารถค้นหาตำแหน่งของรถยนต์ของเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับใช้บริการฟรี หนึ่ง ปีเต็มๆในปีแรกนะครับ วิธีการนะครับก็คือต้องสร้างบัญชีก่อนสร้างบัญชีนะครับกดสร้างบัญชีเลย เราก็จะเข้าสู่หน้าจอการลงทะเบียนนะครับ สำหรับวิธีการลงทะเบียนเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับผมเคยทำคลิปเก่าๆแนะนำการลงทะเบียนไว้แล้วเดี๋ยวไปย้อนดูกันแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับโดยยกเลิกการยืนยัน โอ ที พี ผ่านอีเมลไปแล้วนะครับลูกค้าไม่จำเป็นต้องมี Gmail ก็สามารถยืนยัน โอ ที พี ได้ผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือแค่ครั้งเดียวนะครับ ซึ่งช่องที่เพิ่มขึ้นมานะครับในการลงทะเบียนก็คือช่องนี้ นี่ช่องนี้บัญชีผู้ใช้นะครับเราแค่กรอก เป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลข ตั้งแต่หกตัวขึ้นไปนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิด ชื่อจริงผมชื่อนาทีแล้วกันนะครับ N A T W E เนี่ยอาจจะมีการซ้ำได้นะครับทั่วประเทศ คนใช้เยอะนะครับนาที ผมก็แค่เติมตัวเลขเข้าไปอีก สองถึงสาม ตัวก็ไม่ซ้ำแล้วเราก็ดำเนินการลงทะเบียนต่อเนื่องได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนบวิธีการใช้งานวิธีการลงทะเบียน เอาไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับแล้วก็เบอร์ call center นะครับเดี๋ยวผมแนบเอาไว้ให้เอาไว้ถ้าเกิดลูกค้าต้องการ ใช้บริการ T-Connect ในปีที่สองต่อเนื่องเนี่ยก็โทรไปต่ออายุได้เลยที่ call center เบอร์นี้นะครับเดี๋ยวผมฝากไว้ให้
ต่ออายุราคาเท่าไหร่
ราคาเหรอราคาก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทต่อปีนะครับลูกค้าสามารถเช็คตำแหน่งรถยนต์ออนไลน์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านโทรศัพท์มือถือแต่ถ้าเกิดลูกค้าประสงค์ไม่ต่ออายุตัวแอปตัวนี้นะครับลูกค้ายังสามารถเช็คตำแหน่งรถยนต์ ผ่าน call center ได้นะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายก็ขอเช็คตำแหน่งรถยนต์ได้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ ลูกค้าถามเข้ามาเยอะครับว่า เเครื่องเสียง Revo เล่น YouTube ได้ไหมนะครับคำว่าเล่น YouTube ต้องแบ่งก่อนนะมีอยู่สองแบบก็คือฟังเสียง กับดูภาพนะครับเอาเป็นฟังเสียงก่อน ฟังเสียงอย่างเดียวเนี่ยแค่เสียบสายนะครับหรือเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเปิด YouTube นะครับสามารถฟังเสียงได้ใน Revo ทุกรุ่นนะครับ แต่ถ้าจะดูภาพด้วย ต้องเชื่อมต่อแบบไร้สายใน revo prerunner เกรด Mid ยกสูงขึ้นไปเท่านั้นนะครับโดยเชื่อมต่อผ่าน Miracast นั่นเองนะครับ สำหรับฟังก์ชัน Miracast เนี่ย iPhone อาจจะเชื่อมต่อยากหน่อยเนื่องจากว่า iPhone เนี่ยมีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ แต่ถ้าเป็น Android เนี่ยเชื่อมต่อแบบ Miracast ไร้สายง่ายนะครับ ส่วนการเสียบสายเนี่ยตัว iPhone จะง่ายกว่าเนื่องจากว่า iPhone มี Apple CarPlay มาอยู่แล้วในทุกเครื่องนะครับ ส่วน Android เนี่ย มันจะมีแค่บางยี่ห้อหรือบางรุ่นนั่นเองนะครับจากเครื่องเสียงนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอพูดถึงเรื่องเกียร์กับ Eco Mode กับ Power Mode นิดนึงแล้วกันนะครับตรงนี้ สำหรับเกียร์ธรรมดาของ Revo นะครับเกียร์ถอยหลังจะอยู่ข้างๆเกียร์หนึ่งแล้วนะนี่สังเกตดูนะครับเกียร์ R อยู่ข้างๆเกียร์หนึ่งแล้วนะครับเวลาเข้าเกียร์นะครับ เราก็ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับแล้วก็ดันไปทางซ้าย จะมีเสียงปี๊บเบาๆหนึ่งครั้งเพื่อเตือนว่าเข้าเกียร์ถอยหลังอยู่นะครับ เข้าให้ดูอีกทีนะ ประมาณนี้ครับ สำหรับเกียร์ธรรมดา ในการสตาร์ทเครื่องนะครับลูกค้าต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดก่อนทุกครั้งด้วยนะครับถึงจะสตาร์ทเครื่องติดนะครับเพื่อเป็นความปลอดภัยสำหรับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือ Eco Mode กับ Power Mode นะครับ Eco Mode ตัวนี้ จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ขับขี่แบบประหยัดน้ำมันนะครับส่วน Power Mode ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ใช้ขับขี่แบบเร้าใจหรือลูกค้าจะไม่ใช้เลยก็ได้นะครับเนื่องจากว่า Toyota Revo เนี่ย แรงอยู่แล้วและ ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลงไปคุยข้างล่างกันดีกว่าไป ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ว่ามานะครับมีอยู่ใน revo prerunner ยกสูงเกรด Entry ตัวเริ่มต้นนี้นะครับเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานพร้อมขับออกไปเท่ๆได้เลยนะครับฟังก์ชันมีครบอยู่ในตัวเริ่มต้นแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อหาเหลียงได้เลยนะครับที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม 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 ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ ยิงตรงหาเหลียงได้เลยเบอร์นี้นะครับผม โปรโมชั่นเนี่ยมีให้เลือกหลายโปรด้วยกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ดาวเยอะนะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยผมมีโปรดอกเบี้ยถูกให้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีงบจำกัดหรือต้องการเก็บเงินเอาไว้ลงทุนในอนาคตนะครับ ผมมีโปรดาวศูนย์บาทนะครับ ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องค้ำเลย เพียงแค่มีสำเนาทะเบียนรถยนต์คันเก่าเอามาแนบนะครับสำเนารถคันเก่าเนี่ย ต้องถือครองมาแล้วเกินสามปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถใช้แนบโปรโมชั่นได้นะฮะเอามาแนบเลยดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องค้ำนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้กดเข้ามาให้เยอะนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับรอชมของดี อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ